การได้เดินชื่นชมความงดงามของทุ่งดอกไม้คือความสุขของใครหลายๆ คน YAKHAIRU ตอนนี้จะพาคุณไปพบกับ ห้า อันดับทุ่งดอกไม้ที่สวยที่สุดในโลกกันครับ อันดับที่ ห้า ทุ่งดอกไม้พิงมอสสวนฮิซุยามะประเทศญี่ปุ่น สวนฮิซุยามะตั้งอยู่ที่เมืองชิชิบุ จังหวัดไซตามะประเทศญี่ปุ่น เป็นสวนที่มีชื่อเสียงมากสำหรับทุ่งดอกพิงมอส หรือดอกชิบะซากุระที่บานสะพรั่งราวกับผ้าห่มผืนใหญ่ไปทั่วพื้นที่ ซึ่งมีต้นพิงมอสมากกว่า สี่แสน ต้น ไล่ไปตั้งแต่สีชมพูอ่อนจนถึงสีม่วง บรรยากาศความสวยงามเหมือนกับดินแดนในฝันเลยทีเดียว ช่วงที่เหมาะสมสำหรับการท่องเที่ยวจะอยู่ช่วงระหว่างเดือนเมษายนถึงต้นเดือนพฤษภาคมอันดับที่ สี่ สวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์ สวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์ สวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์เป็นสวนใจกลางเมืองที่มีความสวยงามและครบถ้วน ในเรื่องของพืชพันธุ์ต่างๆ จนได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโกเป็นแห่งแรกของประเทศสิงคโปร์ ภายในสวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์เต็มไปด้วยพืชกว่า หกหมื่น สายพันธุ์ที่มีการจัดสรรพื้นที่ให้สวยงามและเหมาะสมต่อการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว อันดับที่ สาม ทุ่งดอกไม้รอบๆภูเขาไฟโอซอโน ประเทศชิลี ภูเขาไฟโอซอโน เป็นภูเขาไฟที่ยังมีชีวิตตั้งอยู่ในเขตชายแดนจังหวัดโอซอโนประเทศชิลี มีลักษณะทรงกรวยโดดเด่น สูงประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบสอง เมตร โดยรอบของภูเขาไฟมีทั้งพื้นที่อุดมสมบูรณ์ และทะเลสาบสุดกว้างใหญ่ รวมทั้งทุ่งดอกไม้ต่างๆ ที่จะพากันบานสะพรั่งในช่วงฤดูใบไม้ผลิ สีสันของดอกไม้ตัดกับสีขาวของหิมะบนยอดภูเขาไฟ มันสวยจนสร้างความตะลึงใจกันได้เลยทีเดียว อันดับที่ สอง ทุ่งดอกไม้ป่าในอันซาบาริโกเดเซิร์ตประเทศสหรัฐอเมริกา ตั้งอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นอุทยานที่มีความสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เต็มไปด้วยธรรมชาติที่มีความหลากหลาย มีแนวเทือกเขาสูงใหญ่มากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่คือทุ่งดอกไม้ป่า ที่จะบานสะพรั่งทั่วทั้งทะเลทรายสุดกว้างใหญ่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิมีหลากหลายสีสันให้ชื่นชม และการบานของดอกไม้ที่นี่จะอาศัยปัจจัยต่างๆ เช่น ลม อุณหภูมิของอากาศ และปริมาณน้ำฝน มันจึงดูอัศจรรย์มากๆ ที่เราเห็นดอกไม้บานสะพรั่งกลางทะเลทราย อันดับที่ หนึ่ง ทุ่งดอกไม้ทิวลิปเมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ นอกจากเมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์จะเป็นเมืองหลวงเก่าแก่ที่มีเสน่ห์ด้านสถาปัตยกรรมแล้ว ที่นี่ยังเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องทุ่งดอกทิวลิปอีกด้วย โดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมของทุกปี ภายในเมืองก็จะตกแต่งประดับประดาไปด้วยดอกทิวลิปบริเวณชานเมืองก็จะรายล้อมไปด้วยทุ่งดอกทิวลิปกว้างใหญ่ไพศาล มีความหลากหลายสีสันสลับไปมาอย่างสวยงามตระการตา อย่างสวนที่ห้ามพลาดและมีชื่อเสียงดังไปทั่วโลกก็คือ เคอร์เคนฮอฟการ์เด้น ที่จะมีการจัดงานทิวลิปทุกปี มีดอกทิวลิปให้ชมมากกว่า แปดร้อย สายพันธุ์ ใครที่ไปเที่ยวอัมสเตอร์ดัมช่วงนี้ก็ไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับ